สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับ วันนี้ จะมา รีวิวคลิปต่อจากคลิปที่แล้วครับผม เป็นคันนี้เป็น Yamaha Mate Alpha ครับเป็นรถ2จังหวะรุ่นเก่าครับ คลิปที่แล้วเป็น คลิปการปรับ2ทีให้ลงมากลงน้อยครับผม ปั๊ม2ทีครับ การปรับปั๊ม2ทีแต่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ถอดประกอบ เปลี่ยนชุดซ่อม ซินโอลิงปะเก็น ปั๊ม2ทีครับ ที่ต้องถอดเพราะอะไรเพราะว่า นี่ครับมันซึมครับ น้ำมันออโต้ลูปมันซึม ปั๊ม2ทีมันหมดอายุครับ รถมันจอดรถมันนานแล้วครับ ก็เลยต้องถอดออกมาเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนซินเปลี่ยนปะเก็นครับ ล้างทำความสะอาดครับแล้วก็ประกอบครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้าง จะใช้เวลาในการทำ พอสมควรครับแล้วก็ใช้ความใจเย็น เครื่องมือต้องครบครับ เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าต้องมีความรู้ มีความใจเย็นครับ วันนี้ก็ ยินดีที่จะมานำเสนอ ทำให้ดูครับว่าวิธีการเปลี่ยนซินปั๊มหรือว่าโอริงปะเก็น ปั๊มออโต้ลูปของ Yamaha เบล100เบลR เมตร100เมตรนางพญา Y 100เมตรอัลฟาเมตรตองหนึ่งครับ หรือว่า Y 80ครับตระกูล Honda ตระกูล Yamaha ครับ จะทำแบบไหนครับผม ก็ขอเชิญรับชมครับ ใครที่ชมแล้วถูกใจก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งหรือว่า Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยครับ ขอเชิญติดตามครับผม ตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วครับเหลือ จะถอด ออกมา ให้ดูครับเพราะว่าผมทำเสร็จแล้วแต่ว่าผมจะมาทำให้ดู อีกทีหนึ่งจะถอดออกมาให้ดูว่าทำยังไงครับ แล้วประกอบยังไงครับเพราะว่ามันใช้เวลานานครับก็เลยรวบรัดครับทำเสร็จแล้วค่อยมาแกะทำให้ดูใหม่ครับผม วันนี้ให้ลูกชายถ่ายให้ครับ เชิญรับชมครับ ถ้ามันไม่ชัดก็ ซูมมาแล้วลูกดูมือพ่อ ก่อนอื่นแล้วก็ถอดออกมาแล้วครับ ถอดออกมาแล้ว มาจากตัวรถแล้วแล้วก็ถอดครับ ถอดชิ้นส่วนครับ ใครที่ดูแล้ว ไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม นี่ครับถอดออกมามันก็จะมีสปริงครับ เราก็ต้องดูว่ามัน ตอนถอดออกมามันอยู่แบบไหนครับ ต้องจำให้ได้ครับ ครับ
ว่าสิมาถามว่า ไปหาไม่ใช่เนาะวันของเขามันสำหรับผู้ถือก็มี ว่าเป็นหยังเขามาคือเขาถือคือเขา
แล้วก็ ถอดนี้ครับ
เป็นหยังจึงบ่ได้คือเขาจังก็มีเจ้าฟังเบิ่งไปส่งมาให้แล้วเจ้าไปใส่ถ้วยไฟแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งฟังมันอยู่ฟัง
ถอดกิ๊บครับ
ว่าก็ฝนน่ะเนาะสิมีสิทธิ์สิมีน้ำเลขอยู่เด้อสิถือดูอยู่นั่นอันเล่าเบิ่ง
ถอดกิ๊บออกแล้วก็ ถอดตัวนี้ออกครับ
แล้วว่าแม่ว่าคือ
เฟือง
เป็นทุกข์เจ้าของ
ขับปั๊มครับ แล้วก็ต้องถอดตัวนี้ออกด้วยครับ ถ้าไม่ถอดออกมันจะถอดออกมาไม่ได้ครับ
แม่นรวมเจ้าคอยไปว่า คนนี้ว่าเดือดเจ้าเป็นวงเป็นได้เจ้า นิดกันแม่นรวมว่าคันว่าคอยเรียนงานต้องการว่าของแม่นรวมกันว่า ไอ้เบี้ยเรา
นี่ครับ เวลาถอดก็ต้องดูไปด้วยครับว่า
มันบอก
มัน
หาบอกคน
จำได้หรือเปล่าครับถ้าจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ครับทุกวันนี้ มันมีกล้องครับที่จะถ่ายไว้มีโทรศัพท์ครับมันก็ดีกว่าเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนต้องจำเอาอย่างเดียวครับ
กันบางโลก
ทุกวันนี้
ดอก
เทคโนโลยีมันสูงครับ นี่ครับถอดมามันเป็นแบบนี้นะครับ
เขาคนหลายเขาถือ
มีสปริงครับ
แต่บางคนก็
ต้องจำให้ได้ครับว่ามันอยู่ยังไงครับ
คือจังนี้ถือเรา 20,000บ่ได้จักบาท
นี่ครับ ถอดออกมา จะอยู่ประมาณนี้ครับไว้วางไว้ใกล้กันก็ได้ครับจะได้ไม่หลง
เพราะมันนั่นเด้อ
แล้วก็ ถอดแกนออกมาครับ
เนี่ยแนวคิดที่ละลาบแล้ว เนี่ยมันเอาเฮาจะจอน เอา
นี่ครับ
ไปแต้มเดียว
เราต้องจำให้ได้ครับ
เฮ็ดให้คิดได้ว่า มันมาบ่ให้ แต่ว่ามันค่าอิหยัง
คราวนี้ แล้วก็นี่ครับโอริงที่เปลี่ยนออกมาครับ
มันบ่ได้มาแวะเจ้าบ่
โอริง แล้วก็ซินที่เปลี่ยนออกมาแล้วครับ โอริงตัวนี้ คือตัวนี้ครับ แล้วก็งัดออกมา ครับแล้วก็ใส่กลับครับใส่เข้าไปแล้วครับเปลี่ยนแล้ว ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราก็งัดออกมาเหมือนกันครับ งัดออกมา แล้วก็งัดเป็นตัวนี้ครับงัดออกมาแล้วแล้วก็ตอกตัวใหม่เข้าไปครับเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ นี่ครับ ซินตัวนี้ครับมันจะมีซินรูเล็กแล้วก็รูใหญ่ครับ สำหรับตัวรูเล็กเราใส่ตัวนี้ครับ เรามาใส่ที่ตรงนี้ เราก็งัดออกมาครับ งัดออกมาใช้เหล็กแหลมๆงัดออกมาครับเหล็กแบนหรือว่าเหล็กแหลมงัดออกมาครับงัดออกมาแล้วเราก็ตอกเข้าครับ ตอกเข้าไป ตอกเข้าไปโดยใช้นี่ครับ น็อตเบอร์12ครับหรือว่าน็อต2 2 หุ่นครึ่งครับมันจะพอดีครับ ค่อยๆตอกเข้าไปครับ ค่อยๆตอกเข้าไปแบบนี้ครับ ค่อยๆตอกเข้าไปครับตอกเข้าไปครับอย่าตอกแรงนะครับเพราะว่าซินมันเล็กครับมันไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับเหลือตัวเดียวครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้อยู่นี่ครับ แล้วก็งัด ใช้เหล็กแหลมหรือว่าเหล็กแบนเล็กๆงัดออกมาเหมือนกันครับงัดออกมา แล้วก็ สงเข้าไปครับ สงเข้าไปแล้วก็ ตอกเข้าไปเหมือนกันครับ ทำเหมือนกันครับ เบาๆครับใจเย็นๆทำเบาๆแล้วก็ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็จะสำเร็จเองครับ ตอนนี้ก็คือใส่จบเรียบร้อยครับ เปลี่ยน ซินแล้วก็โอลิงจบแล้วครับ คราวนี้ก็จะเป็นการประกอบกลับครับ คราวนี้จะเป็นการประกอบกลับครับผม
เอาแล้วบ่เลข ได้ เอาเลขตามมันนะเพิ่นหรอบ่
ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนครับ ผิดทาง
เออให้แล้ว
จับผิด ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนครับ มันจะมีแหวนนะครับแหวนข้างใน แหวนในแล้วก็แหวนนอกครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ ตามด้วยสปริงครับ สปริงแล้วก็ นี่ครับ เอาทางมันใหญ่เข้าครับทางนี้ทางแหลมข้างนอกครับเอาทางใหญ่เข้าครับ
ที่ส่งให้6 ปีใช่ให้จะได้หมดน่ะ
โอ้ยมัน
ใส่เข้าไปแล้ว แล้วเราก็ใส่ประเก็นครับ
อ่า
ประเก็น
ไม่ใช่เคย ว่ามันต้องให้ไปได้เลย
แล้วก็
ต้องให้
แหย่เข้าไปแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ
เขาจะ
ทำแบบ รวบรัดให้ดูครับเพราะว่าทำล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เข้าไปแล้วด้วยแต่ว่าถอดออกมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งครับ
โอ้ยน้องมันลงไล่ลงเฟซมันก็ไปนอนตัวเอ้ย
แล้วก็ขันครับ
มันจะไป
เฮ็ดเป็นไว้
ตัดเข้าตัด
ขันพอตึงมือครับ
เขาเบิ่งบ่ถึงที่เขาเบิ่ง ถ่ายคลิปไปหาคนเบิ่งเดี๋ยวก่อน
แล้วเราก็ สเก็นครับสปริงครับใส่สปริงจำได้ไหมครับว่าตอนถอดออกมาอยู่ตรงไหนครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงนั้นครับ ก็คลิปนี้จะเป็น ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยากครับ ต้องใช้ความพยายามจำให้ได้ครับ ใจเย็นด้วยครับ ถ้าใจร้อนก็ มีสิทธิ์ทำไม่ได้ครับ แต่ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องกลัวห่วงว่าจะทำไม่ได้ครับใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจยังไงก็ กดคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมหรือว่าจะทักแชทมาโดยตรงเลยครับ ทาง Facebook ครับสมชัยเรซซิ่งครับ รูปหน้าปกเดี๋ยวรู้จักครับผมยินดีที่จะ ตอบแล้วก็ ให้คำแนะนำครับผม ดูไปก็พูดไปด้วยครับไม่เข้าใจก็ถามครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยครับ ไปไหนแล้วตัวหนึ่งหายแล้วครับตัวนี้ไงนึกว่าหายไปไหน จะมีแหวนเล็กๆตัวหนึ่งครับ แล้วก็จะตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ออโต้ลูปลงช้าลงลงช้าลงน้อยลงมากครับ เดี๋ยวก็ปรับให้ดีครับดูครับ เหลือตัวนี้ครับทีนี้
อากาศเย็นยามใดบ่ติดยามนั้นเว้ย เบิ่งให้เด้อฟัง
ครับ แล้วก็ ต้องใส่เดือยตัวนี้เข้าไปครับ
ข้าเว้ากับคนเด้อสิเข้าสู่
ต่อเข้าไปครับ
อันนั้นบ่ติดเพราะว่า
ให้มันเท่าๆกันครับ
มีคันมีเงี้ยนน่ะโอ้ยไปแปลงเบิดว่าเสื้อทางแล้ว แยงบ่หลายเที่ยแล้ว ไป
ใส่เฟืองขับเข้าไปครับแล้วก็
อันนี้ว่ามันทั่วว่าซั่น ว่ามันจุ่ม
ใส่กิ๊บล็อกครับ
ใส่บ่ไหนบ่
เรียบร้อยครับ ประกอบไปเรียบร้อยครับ
หลายหลายหลาย
อ้าว
หลายคักหลาย
ใส่ สเก็นผิดครับผิดที่ครับ
เอาพวกเอากันได้
ผิดทางครับ
เอาในผัก
ต้องเอาใหม่ครับ
เขาก็มีมานะครับเอาพวกเอา หรือว่าผู้ใดมีโทรศัพท์ห้างโทรศัพท์เก่านะครับก็ได้ใช้งานแล้ว
สเก็นโดยตรงครับ
ก็นำมาแลกหอมแดงพริกแห้งกระเทียมกันได้นะครับ เอามากันแล้วนะครับหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง เอาหอมแดง3 กิโลร้อยนะครับเอื้อนเอาพวกเอากันได้
ประมาณนี้อยู่ท่านี้ครับ
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาก็ดีนะครับอยากที่ได้หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง หอมแดง3 กิโลร้อยนะครับ มาแล้วครับ
เมื่อกี้ใส่ไม่ตรงครับใส่ผิดครับ ต้องใส่ให้ตรงครับ กระโดดออกเลยครับ มันลื่นครับโดนสองที ตัวทะลุแล้วครับ สปริงนี้ตัวดันครับ ใส่ให้ตรงครับตรงให้ถูกใส่ให้ถูกครับ ถ้าใส่ไม่ถูกมันก็จะไม่ได้ครับเนี่ยถูกแล้วครับ ใช้ความพยายามครับ อย่างที่บอกไปครับผมมันค่อนข้างจะ มันเล็กก็จริงครับแต่ว่าชิ้นส่วนมันเยอะครับ ขั้นตอนในการทำมันค่อนข้างจะ ทำยากนิดนึงครับผม แต่ก็ทำได้ครับ โอเคครับ รถรุ่นนี้ประมาณสัก20 ปีที่แล้วมีใช้กันเยอะครับแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีนะครับ หายากนะครับค่อนข้างจะหายากแล้ว ครับ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการประกอบครับผม แถวนี้ก็เหลือใส่เข้าไปในตัวรถครับ ประกอบเข้าไปในตัวรถครับผม ใส่เลยครับ เพื่อความรวดเร็วและประหยัดเวลาครับ เราก็ต้องค่อยๆ ขยับขยับครับ ค่อยๆขยับเข้าครับ ตอกก็ได้ครับแต่ระวังมันจะพังครับถ้าตอกแรงก็พังได้ครับ แล้วเราก็ใส่ สาย2 ทีเข้าไปครับ ซูมให้ชัดลูก ก็พยายามทำสุดความสามารถนะครับ เพื่อทุกคนที่เข้ามาดูจะได้ ดูเข้าใจแล้วก็ทำได้ครับ น็อตขันยึด ปั๊มมันจะมีอยู่2ตัวครับ ตัวล่างตัวบนครับ แล้วขันตึงก็อยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการ สตาร์ทครับ ก่อนอื่นแล้วก็ก่อนสตาร์ทแล้วก็ทำให้มัน ปั๊มเยอะๆก่อนครับ เพราะว่า ให้มันปั๊มเข้าไปในลูกสูบก่อนครับ หลายๆก่อนครับ เยอะๆก่อน ลืมครับ ลืมว่า เราต้อง ปล่อยน็อตไล่ลมตรงนี้ก่อนครับ คือ น็อตไล่ลมมันจะได้ ปั๊ม2ทีมันจะน้ำมัน2ทีมันจะไหลได้ออกมาแบบสะดวกครับ ไม่มีลมครับ อ้าวทำไมมันแน่นจัง โอ้โห แน่นมาก ไหนจะออกละทีนี้ โอ้ ไม่ได้ขันแน่นขนาดนี้นะ นะครับพอไล่ลมมันก็จะทำให้ น้ำมัน2 ทีมันไล่ลมออกมาครับ ตอนนี้น้ำมัน2 ทีกำลังไล่ครับเห็นไหมครับออกมาละ ต้องไล่ลมออกให้หมดครับ มันจะได้ทำงานได้เต็มที่ครับ หมดแล้วครับ มันค่อนข้างจะคับแคบครับทำยากนิดนึง สตาร์ทได้ครับ ครับผมก็เป็นการจบขั้นตอน การประกอบ การเปลี่ยน ซิลแล้วก็โอลิงปั๊มออโต้ลูป2 ทีหรือว่า2 ทีของ ยามาฮ่าครับ Y100 เมตร100เบล100เบล R เมตรอัลฟาเมตรตองหนึ่งครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อ ทุกคนที่อยากรู้และเข้ามาดูครับผม ถูกใจก็กดไลค์ครับผม ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปถาม ได้ครับผม ยินดีที่ ให้คำตอบและให้คำปรึกษาครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ เพราะว่า คลิปก่อนก็ บอกวิธีการปรับ ความว่าให้มันลงช้าลงน้อยลงมากลงน้อยทำยังไงแล้วครับ ก็ติดย้อนกลับไปดูได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ